สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ โลกนี้บอกว่า ท่านต้องชดใช้หนี้บาปเวรกรรม พระเยซูบอกว่า เราชดใช้หนี้บาปเวรกรรมให้ท่านแล้ว ท่านเชื่อใครครับ ท่านรู้หรือไม่ว่าหนี้บาปเวรกรรมที่มนุษย์ทุกคนต้องชดใช้นั้น พระเยซูคริสต์ได้แบกรับไปหมดเรียบร้อยมา สองพัน ปีแล้ว แค่รับรู้ความจริงนี้ และเปิดใจต้อนรับสิทธิของท่านในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่ได้บอกว่า พระองค์เองพระเยซูทรงรับแบกบาปของเราทั้งหลายไว้ที่พระกายบนไม้กางเขนนั้น ยอมมอบชีวิตพระองค์เองแด่พระเจ้า เพื่อเป็นเครื่องบูชา ลบล้างบาป เป็นแพะรับบาปให้มวลมนุษย์ เพื่อเราจะได้ตายต่อบาป เป็นอิสระจากหนี้บาปเวรกรรม และสามารถกลายมาเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า ด้วยบาดแผล การตายด้วยความทุกข์ทรมานของพระองค์ พวกท่านผู้ที่เชื่อได้รับการรักษาให้หายจากบาป ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดได้บอกว่า พระเจ้าทรงกระทำพระองค์ พระเยซู ผู้ปราศจากบาปให้เป็นบาปเพื่อเรา เพื่อในพระองค์เราจะกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้า ท่านเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ไม่ได้เป็นคนบาปอีกต่อไป โดยการตายพร้อมพระเยซู และเป็นขึ้นใหม่พร้อมพระเยซูแล้วขณะนี้ พระเจ้าอวยพระพรครับ